สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเก็บผักเด้อจ้าเด้อ เก็บผัก ผักตำนิน อยู่หม้องอันหน้าโรงงานเก่าพี่น้อง หลายบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่จ้า งามอีหลีเด้พี่น้อง เห็นแล้วก็อดใจบ่ได้ เก็บของเพิ่นนี่แหละพี่น้อง เพิ่นบ่เก็บกินจักเทื่อดอก แต่ข่อยมาเก็บ ข่อยก็เป็นคนมักผักพี่น้อง มักของฟรี พี่น้อง มักของฟรี โอ้ย งามหลายพี่น้องเอ้ย สะอ่อนหลายผักหญ้านี่ มันเกิดเป็นคนมักผัก พี่น้องป้องปาย เบิ่งซอยกันพี่น้อง โอ้ย ข้อยก็เก็บมาได้หลายเติบเลยพี่น้อง โอ้ย มียอดบักขามนำพี่น้อง ยอดบักขามเดี๋ยวมื้อหลังสิเก็บไปใส่ต้มไก่พี่น้อง ไปใส่รองเท้าผ้าใบมาพี่น้อง เพราะข้อยย้าน ข้อยย้านอันสัตว์เลื้อยคลานเนาะพี่น้อง มีอีหยังต่ออีหยัง ได้ยินเสียงเจ้าของเพิ่นออกมาบ่ เพิ่นบ่แพงหรอกพี่น้อง เพราะเพิ่นหน้าโรงงาน โอ้ ผักขาก็มีพี่น้อง ผักขา ผักขา ย่านางก็มีนะพี่น้อง หลายโพดผัก กินไหวบ่พี่น้อง โอ้ย สะอ่อนหลาย วางไว้ก่อนพี่น้อง บ่มีมือจะถือ มือหนึ่งก็ถืออัน โทรศัพท์นะพี่น้อง ถือกล้อง งามงามสะอ่อนหลาย มันถืกฝน อ่อนซ้อนหลาย ถืกฝนพี่น้อง ถืกฝน เก็บไปแล้วมันก็แตกขึ้นมาใหม่ อ่อนซ้อนหลาย เอาไปคั่วใส่ไข่กินคือสิแซ่บเนาะ เอาไปแกงใส่เห็ด คือสิเก็บไปฝากเอื้อยอยู่จักกำอยู่ เก็บยามใดเลาก็อยากนำ เก็บลงอันนี้ ให้เลาเห็นยามใดเลาก็อยากนำ เดี๋ยวสิเก็บไปเผื่อเลาอยู่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเก็บเอายอดผักไส่นำ บ่ฮู้ว่าเลาสิมีโอบ่ ยามมื้อแลงเนาะพี่น้อง คือสิบ่มีไผมาเหี่ยวใส่ดอกติ อย่าเหี่ยวเด้อผู้ใดก็ได้ ของอยู่ของกินให้ฮู้แหน่เด้อจ้า เหี่ยวใส่มันจะบาป โอ้ยอยากได้ผักอันนี้นี่แต่ว่าหั้นบ่มีกรรไกร พี่น้องเอ้ย บ่มีกรรไกรมาเก็บ ยอดผักไทรไอ้ยอดนี่อยู่ทางใน เติบแล้ว ก่อนพี่น้องได้หลายเติบแล้ว น้ำอยู่ ไอ้ต้นเล่าโควิดแล้วคือสิบ่ได้ไปเก็บทางใดดอก แล้วก็ไปเฮ็ดแต่เฮ็ดแต่งาน เจ้าของบ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง เอาไปล้างเอา จะไปเก็บยอดผักไทรอีกอยู่ อืม หลายคักหลายแน่ อึบ มีหมากไอ้ยอดอีหุ่มนำเด้อพี่น้อง มียอดอีหุ่มพร้อม บ่ มันมีต่ออยู่นี่ เขามาเก็บมันเรื่อยนะบ่มีไผกินเป็นดอกพี่น้องมีแต่ข่อย แถวนี้มีแต่คนไทย เก็บผักเก็บหญ้า ริมรั้วพี่น้อง กิจกรข้อยก็เฮ็ดงานอยู่นี่แหละพี่น้อง ข้อยก็มาหาปลูกไว้นำหมู่นี่ล่ะพี่น้อง อันนี้ยอดผงชูรสเด้อพี่น้อง เก็บไปฝากเอื้อยก่อนเอื้อยข้อยมันมัก มักหลาย อืม ยอดอ่อนๆมันพี่น้องมีคนมาเก็บกินอยู่เด้ อันนี้มันเป็นยอดอ่อนๆขึ้นมาใหม่ ยอดผักขาก็บ่มีกรรไกรมาเด็ดดอกพี่น้อง ลิเอาอันที่มันลิได้ ถ้ายอดใหญ่ๆมันเฮ็ดบ่ได้มันดอก อืม ผักหลายแต่ว่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาพี่น้องนี่เก็บมาได้หลาย หลายเติบอยู่นั่นล่ะพี่น้อง ฝนมันตกรินพี่น้อง เลยบ่ได้ เก็บต่อว่าที่เก็บมันหลายกว่านี้อยู่หลายหลาย นี่ยอดยอดผักไทรได้ส่ำนี่แหละพี่น้อง เก็บ เดี๋ยวสิไปเก็บใหม่อยู่พี่น้อง อันนี้ก็มียอดผงชูรสนำยอดผักขาก็มีพี่น้อง เก็บปนกันมันบ่มีมีดไปตัดพี่น้อง ผักตำลึงก็หลายหลาย ได้ผักไทรหน่อยหนึ่งกำหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องเลยคลิปนี้เด้อจ้ะเด้อมากินผักนำกันพี่น้อง แซ่บๆเด้อที่ ลวกก่อนพี่น้องสิลวก ลวกกินกับแจ่ว กับป่นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ให้พี่น้องมีความสุขหลายเด้อจ้ะเด้อ มากินผักนำกันแซ่บๆ เพื่อนๆเนาะจ้ะ ที่มาชมคลิปนี้ ให้กินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ ขอบคุณค่ะหวัดดีค่ะ